ถ้ากูไม่ได้บวช ก็ไม่มีใครได้บวช
ตำนานในวัดเนี่ยมันมีบางอย่างแปลกๆที่เนี่ยคือวัดที่ไม่เคยมีใครเคยได้บวชเป็นพระ คนที่จะมาบวชใหม่อ่ะก็มักจะตายตอนเป็นนาค ไม่เคยมีใครได้บวชพระสักที
แน่ใจนะว่าจะมาบวชวัดนี้
หลวงพ่ออย่ามาเลือกปฏิบัติหน่อยเลยค่ะ
แล้วหลวงพ่อติดอะไรเหรอคะ
ก็ติดที่พวกพี่เป็นกระเทยไง
ออส พาสามคนนี้ไปหาพระพี่เลี้ยง
จะไหวเหรอคะเนนขอเป็นพระหนุ่มๆหล่อๆรูปที่เราเจอตรงที่ศาลไม่ได้เหรอคะเนน
ไม่มีหรอก วัดเนี่ยมีพระแค่หลวงพ่อรูปเดียวที่เป็นเจ้าวาด
ออสพาพวกนี้มานี่ทำไมพวกนี้เขาเตรียมตัวบวชไม่ควรมายุ่งกับงานศพ
ขอบคุณมากเลยนะคะจุ๋ยกะว่าจะนอนเฝ้าศพคนเดียวเห็นพี่โหน่งบอกว่าพี่ๆจะอาสานอนเฝ้าแทนให้
สวัสดีค่ะพบกับบอลลูนคนเดิมวันนี้ไลฟ์สดในงานศพเลยแล้วไงใครแคร์ มีมือออกมาจากโลงด้วย
อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
เนนได้ผีเป็นไหมอ่ะ
ผมเป็นเนนนะครับไม่ใช่เอ็กเมนนะ
ตั้งแต่เราก้าวเท้าเข้ามาวัดเนี้ย มันไม่มีอะไรปกติเลยนะ
ที่พี่มาบวชพี่ต้องการอะไรกันแน่
แน่ใจแล้วเหรอพี่ที่จะบวชกลับใจตอนนี้ยังทัน
กูคิดออกแล้วพระรู้หมดหรอแซ่บมาก อย่าน้ำลายไหลสิสัตว์ พี่เบิร์ดแล้วในโรงคือใครคือเขาไงอีโง่
มึงอะไรอีควาย
เอ้ามึงด่ากูควายเหรอ โหน่งอ่ะมาเข้าห้องน้ำทำไมไม่บอกนี่โหน่งมาขี้เหรอโหน่งโหน่งแกตดเบาหรือหายใจแรงวะ